ในส่วนของเรื่องการขนส่งในช่วงวันหยุดยาวกันบ้างค่ะซึ่งนายกรัฐมนตรีนะคะเขาก็สั่งจัดระบบขนส่งสาธารณะค่ะอำนวยความสะดวกประชาชนช่วงหยุดยาวจะถึงนี้ค่ะ
ค่ะ
ในช่วงวันหยุดยาวเดือนกรกฎาคมที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ ก็คือวันอาสาฬหบูชา และก็วันเข้าพรรษาระหว่างวันที่ 13 ถึง 17 กรกฎาคม 2565 แล้วก็วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ระหว่างวันที่ 28 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2565 ซึ่งก็คาดค่ะว่าจะมีประชาชนเนี่ยแหละออกเดินทางท่องเที่ยวแล้วก็เดินทางลบภูมิลำเนาทั่วประเทศเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการให้กระทรวงคมนาคม เตรียมการรองรับการเดินทางของประชาชนย้ำให้ทุกหน่วยงานนะคะบูรณาการรวมกันตามมาตรการอำนวยความสะดวกและก็ความปลอดภัย เพื่อรองรับการเดินทางของประชาชนในช่วงวันหยุดยาว ให้ครอบคลุมทั้งทุกมิตินะคะทางอำนวยความสะดวกมิติความปลอดภัยในการเดินทาง และก็มิติด้านการควบคุมโรคโควิด -19 ด้วยค่ะ
ทางนี้นายกรัฐมนตรียังห่วงใยในความปลอดภัยของประชาชนค่ะย้ำให้ตรวจสอบปรับปรุงแก้ไขจุดเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุอย่างเช่นบริเวณจุดกลับรถทางแยกทางโค้งทางลาดชันแล้วก็จุดตัดถนนกับรถไฟนะคะพร้อมกำกับชับให้เข้มงวดการบังคับใช้กฎหมายกำกับดูแลด้านวินัยจราจรรณรงค์ประชาสัมพันธ์แล้วก็เน้นการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเนี่ยทราบถึงแนวทางการป้องกันโควิด -19 โดยเฉพาะการเดินทางในระบบขนส่งสาธารณะอย่างเช่นการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาการเดินทางนายกรัฐมนตรีก็กำชับให้มีการจัดบริการขนส่งสาธารณะทางรถโดยสารสาธารณะรถไฟเรือโดยสารสาธารณะแล้วก็เครื่องบินให้เพียงพอต่อการเดินทางไม่ให้มีผู้โดยสารตกค้างแล้วก็ให้ตรวจความพร้อมของระบบขนส่งสาธารณะพนักงานแล้วก็ผู้โดยสารอย่างต่อเนื่องให้ประชาชนเดินทางโดยระบบขนส่งสาธารณะได้อย่างสะดวกแล้วก็มีความปลอดภัยมากที่สุดค่ะ
โดยก็ขอให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกคนนะคะทำหน้าที่อย่างเต็มที่พร้อมให้ประชาชนผู้ใช้เส้นทางเดินทางด้วยความระมัดระวังเพื่อความปลอดภัยค่ะหากปฏิบัติตามป้ายเตือนป้ายแนะนำแล้วก็คำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดนะคะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยค่ะเดินทางไปลบกันอย่างปลอดภัย และก็ได้ใช้เวลากับครอบครัวในอย่างมีความสุขในช่วงวันหยุดยาวที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ
อืม ใช่ค่ะเดินทางขนส่งปลอดภัยทางรถยนต์รถไฟแล้วก็เครื่องบินรวมไปถึงเรือโดยสารรวมถึงการขนส่งสาธารณะต่างๆก็เน้นย้ำให้มีความปลอดภัยทั้งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารรวมถึงผู้ที่ใช้บริการด้วยนั่นเองค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ